ละ 20
ฮะ
จานละ 20 บาท
จานละ 20 บาทว่ะแพม แพมเอาอะไร สวัสดีทุกคนเนาะ วันนี้เรามาแอ่วเมืองปัว แถวข้างตางนี่เปิ้นขาย ขายอะโวคาโด เอ๊ะ ถ้าเราเลยไปแหมหน้อยมันจะมีตลาดก่อป้อสุข ใช่ เออ เราไปซื้อที่ตลาดนี่ดีกว่า นี่ขายอะไรจ๊ะ ขายเห็ด เห็ดเราไม่กิน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
อันนี้ก็เห็ด
กาแฟ เห็ดไม่เอา เราไม่กินเห็ด สวัสดีค่ะ สาวพรอมแพรม วันนี้มาแอ่วตี้ไหนเจ้า
วันนี้มาเที่ยวปัวค่ะ
ปัว อันนี้อย่างที่บอกกันนะ
ชวนกันออกบ้านมาเที่ยว
เออ วันนี้
อ๋อ ป้าจิตชอบกินอะโวคาโด
เออ พฤหัส วันที่ไม่มีนักท่องเที่ยว แต่บรรยากาศดี ก็จะไม่มีใครแย่งกัน ก็เงียบๆ เนาะ มาแอ่วจริงๆ แล้ว ถ้าใผมาแอ่ววันธรรมดานี่จะม่วนกว่านั้นเนาะ แอ่วชิลๆ น่านๆ เนิบๆ วันนี้เราอยู่เมืองปัว เดี๋ยวเราไปหาแวะซื้ออะโวคาโดดีกว่า อะโด อะโด เอ๊ะ แพมไปดอยสะกาดหรือยัง
สะกาด เคยไปค่ะ
เหรอ เออ นี่ไง นี่ไง เราแวะตลาดนี่แพม เดี๋ยวเราลงไปด้วยกัน เราไปหาซื้ออะโวคาโด นี่ตลาดบ้านๆ อันนี้เขาฮ้องบ้านหยังคะ บ้านกะว่า มีไหมอะโวคาโด มี เราต้องถามดูก่อนว่าโลจักบาท เขาขายเป็นถาด
20 ฮะ จานละ 20 บาท
จานละ 20 บาทว่ะแพม แพมเอาอะไร แพมเอากี่จาน แพมเอาไหม เอา เดี๋ยวป้าจิตจ่ายตังค์ให้
ไม่ หนูไม่ หนูไม่กิน
พูดอ่ะ ซื้อไปก่อนสัก 2-3 วันหมดแล้วเนอะ นี่เขาเก็บใหม่ เก็บวันนี้
อ๋อ
แต่ไม่ได้กินได้ กินไม่ได้ทันที
วันนี้กินได้เนาะ สัก 2-3 วันเนาะ
2-3 วัน เขาเก็บใหม่
เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึง
มีหน่อ
ฮะ มีหน่อ อ่ะ แพมถือสายให้ป้าจิตก่อน ป้าจิตเลือกก่อน อันนี้อย่าง
แตงจ้ะ แตงญี่ปุ่น
อ๋อ แตงญี่ปุ่น ขายจะได้
ถุงละ 20 นะจ๊ะ
ถุงละ 20 แตงละ 20 เห็ดนี่เหรอเจ้า
เห็ดอันนี้จานละ 20 แต่อันนี้ 100 อันนี้ 50 จ้ะ
อ๋อ นี่เปิ้นฮ้องเห็ดหยังคะ
เห็ดเขือง
เห็ดเขือง
เห็ดแดง เห็ดเขือง แดง อันนี้เป็นเห็ดด่าง
เห็ดด่าง นี่เหรอเจ้า หน่อกับ 20
อันนี้ 20
นี่แถม นี่มะม่วงหยัง
มะม่วงปุ้มบ้านเฮาเนี่ย 10 บาท
10 บาท แต่ว่าถูกแต่ว่า
ปีนี่ก็ 10 บาท อันนี้ก็ 10 บาท 10 บาทเนาะ เจิญผัก ผักหนาก 10 บาท
อันนี้มันคนละพันธุ์
คนละพันธุ์จ้ะ
อันนี้เปิ้นฮ้องบ้านหยัง
บ้านนาคำ ตำบลศิลาเพชร
อ๋อ นาคำ ศิลาเพชร เมืองปัว
เนี่ย เนื้อมันจะหนานี่นะ
เออ อันนี้ขอดูก่อน นี่
ชิมก็ได้
ทุกคน ถ้าใครมาแอ่วเมืองน่านช่วงนี้ก็จะมีอะโวคาโดเมืองปัว
มันกำลังเริ่มออก
มันกำลังเริ่มออก อร่อย
เนื้อมันจะหนาๆ
เออ เนื้อจะหนาๆ มันคนละพันธุ์เนาะเจ้า
อ๋อ เนื้อมันก็จะไม่เหมือนกัน
เออ
เนี่ย นี่ก็หนานะเนี่ย เนื้อมันน่ะ
งั้นเราเอานี้ นี่ นี่ นี่
อันนี้ใส่
รวมกัน ละ นี่ นี่ ไหนๆ ก็มาแล้ว แพมเอาไหม แพมกินไหมอะโวคาโด ไม่กินเหรอ อร่อยแน่ อะโด ของสวนเฮามันก็เจ้า
ของบ้าน ของบ้านหมดเลย
เออ
อันนี้ก็มันอยู่เด้อ
นี่นะ เนี่ยดู เนื้อในมันจะหนาๆ ถ้าใครมาแอ่ว เมื่อกี้ถ้าเฮามาจากวัดไหนก็ วัดบ้านก๋ง แล้วก็แวะร้านเป็ดลุงชัย แล้วก็ขับมาแถมน้อย จ้ะ เปิ้นจะขายทุกวันเนาะ
ขายทุกวัน
เจ้า เดี๋ยวเราซื้อไปฝากแม่ต้อยก่อน เอานี่กับอันนี้อีกถุงนึง
ใส่คู่กันเลย
เออ นี่คู่กัน นี่เอาไปเป็นของฝาก
ใส่ถุงใหญ่นี่ก็ได้ นี่แก้ว ใส่ถุงใหญ่นี่ก็ได้
อร่อย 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 อย่าลืม บรรยากาศด้านหลังก็สวยนะ แพมดูดี 50 60
อันนี้ถุงละ 40
เออ เออ 80
3 4 12 เลยซ่า
อันนี้ก็ 40 เนาะ
จ้ะ อันนี้สองจาน นี่สองจาน นี่สองจาน
ถุงละสองจาน
ตายแล้ว เราตกเลขเหรอ เราบอกสามถุง 60 120 พี่ก็ไปร้านเป็ดนี่ใช่ไหม จ่ายด้วยกันไม่ได้เลย
จ้ะ เดี๋ยวจ่ายให้กัน
ค่ะ มันถึงโลก็หาเนี่ย
กว่า
โลกว่า
กว่า เนี่ย จานนี่ก็โล 2 ขีด 3 ขีด
น้องเพชรถ้าเปิ้น น้องเพชรถ้าเปิ้นขายเป็นโล มันขายโลเท่าไหร่เจ้า
มันถ้าแก่นใหญ่ๆ กิโล 35 กันนะ
อ๋อ
นี่แล้วมันขายขากันเนาะ
บรรยากาศเขียวขจี แต่ถ้าเราไปถึงตรงนี้มันจะเป็นฟาร์มหัวเห็ดเนาะลุงเนาะ แต่ฟาร์มหัวเห็ดเนี่ยแพมมาแล้วนี่เนาะ เคยมาไหม ที่มันมีขายพิซซ่าด้วยนั่นนะ
ค่ะ แต่ว่าไม่เคยกิน
เอาเหรอ พิซซ่าเขาก็อร่อยอยู่นะ ฟาร์มหัวเห็ด แล้วมันมีอีกที่หนึ่งที่พี่จองคัลแลนเขามานั่นแหละ ที่ต้องข้ามไปที่อยู่กลางนาที่อันอะไรนะ พิซซ่าอะไรนั่นน่ะ มันมีด้วยนะ เราคนน่านเราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่เมืองปัวนี่แหละ จำไม่ได้วันนั้น ตอนนั้นเซฟไว้อยู่
ต้องจอดรถไว้ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
นั่งรถอีแต๋นเข้าไปไม่ใช่เหรอ
เออ อันนี้แสดงว่าตัวดูคลิปนี้
เขาแอบเป็นแฟนคลับ
เออ อันนี้ขายอะไร
นี่ก็เงาะก้าเนี่ย อะโวคาโด
นี่ ถ้าใครมาเที่ยวน่านหน้าฝนเนี่ย ซื้อเอา แนะนำเลย ถ้าใครมา
สองข้างทาง
มาปัวเนี่ย แนะนำอะโวคาโด อะโวคาโดเมืองปัวนี่เนื้อมันจะหนา อร่อย มันอยู่ที่อากาศนะหาลุง เนาะ เนี่ยอากาศ บรรยากาศดีดี เกลอเกลอ สวยเยอะ ถ้าเราออกมาจากวัดบ้านก๋งเนาะลุงเนาะ แล้วเราก็เลี้ยวอย่าง เลี้ยวขวา
ขวา
เลี้ยวขวาขึ้นมา ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบ่อเกลือ ไปถนนหมายเลข 3 มันก็ วันนั้นที่เขาก็ไปตั้งเส้นปุ้น เฮาบ่ได้มาเส้นนี้ มาเส้นนี้เฮาก็จะผ่านร้านเป็ดลุงชัย แล้วก็เส้นที่จะผ่านมาลำดวน ผ้าทอ มาฟาร์มหัวเห็ดเนี่ย มันจะมีชาวบ้าน ตี้เปิ้นบอกว่าบ้านจื้อบ้านหยังก่อแพม
ไหน
จ๋ำได้ตะกี้ตี้เฮาแวะซื้ออะโวคาโดอะ
ในคลิปอะ
เออ จ๋ำไม่ได้
ไม่ได้ฟัง
เออ แล้วมันก็จะผ่านลำดวนผ้าทอเนาะ เห็นไหม นี่
มีคนแถว
วันนี้มันเป็นวันอันนี้ไง
ธรรมดา
วันธรรมดา วันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดี มันก็จะออกไปเมืองปัว เราก็จะมีที่เที่ยวอีกก็คือ
วัดภูเก็ต
วัดภูเก็ตเนาะ เส้นทางนี้นะ เที่ยวได้เส้นทาง
ตรงเข้าไปเลย วัดภูเก็ตอะ
แล้ววัดภูเก็ต ชุมชนไทลื้อเนาะ แต่นี่เราจะไปกาแฟโรงบ่มเมืองปัว ถ้าใครอยากไปเที่ยว ไปกินโกโก้ก็โกโก้วัลเล่เนาะ มีที่เที่ยวเยอะค่ะ วนมา แต่วันนี้เราจะไปโรงบ่ม ทีแรกว่าจะไปโรงบ่มที่ท่าวังผาเนาะ
ใช่
แต่ว่าร้านกาแฟคาเฟ่เขาเปิดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่ ฤดูการทำนาแล้วจ้า ใครจะมาเที่ยวรออีกนิดนึง ถ้าปลูกข้าวแล้วมันจะงามไงเนาะ มันจะเขียวๆ เหมือนเราไปแบบสปันอะ วันนั้นเพื่อนมาก็เลยไม่ได้ขึ้นไปสปัน เพราะว่าข้าวยังไม่เขียว ไหนนะ สาวแพม
ไปโรงบ่มปัว
โรงบ่มปัว มันเป็นคาเฟ่เหรอ
ใช่ เขาทำเป็นคาเฟ่ มีขนม แล้วก็มีที่ถ่ายรูปที่เป็นโรงบ่ม
มีคนจ่ายค่ากาแฟพอดีกัน
ได้เลยสุ
วันก่อนมาแล้ว ป้าจิตไปแล้วปิดจ้า วันนี้มาใหม่ บ้านมนเทียน ได้ เดี๋ยวเราไป
ด้านข้างในมันจะมีโรงบ่มเนี่ยค่ะ ที่เห็นในรูปที่เขามาถ่ายรูปกัน สวยค่ะ สวย
สวยไหมล่ะ ไป พาลุงสุไปย้อนอดีตจีบสาวโรงบ่ม
มาไกลนะ
มาไกลนะ นี่คนขับรถของเราจ้า หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว มีผมคนเดียวนั่นนะเฟี้ยวนะพี่
ยังเฟี้ยวอยู่
เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ขับออกมาทางเข้าไปในเมืองก็จะเลยยูเทิร์นนี่มานิดนึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนสายเก่าเนาะลุงเนาะ อันนี้เป็นถนนสายใหม่ใช่ไหม
ใช่
เออ ที่คาเฟ่ปัวนี่มันจะอยู่ถนนสายเก่า ถนนสายในเขตอำเภอปัว โอ้โห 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 อโวคาโดของเรา ตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นโกโก้วัลเล่ ร้านอาหารที่ปัวนี่ก็อร่อยเยอะนะ ตรงนี้ร้านลาบแซ่บอะไร พวกเป็ด พวกแกงแพะอะไรนี่ก็อร่อย เข้าตรงนี้ บ้านปรางอีกอะ มีขายโกโก้ ขาย มีที่พัก แต่เราตรงไป เฮ้ย วันนี้คนขับรถดีแฮะ ไม่ทะเลาะกับสิริ ปกตินี่จะผิดกับสิรินะแพม
มันบอกทางผิด
ปัวนี่บรรยากาศดีนะแพม มันโอบล้อมด้วยดอยภูคา แล้วก็มีน้ำตก แล้วก็อะโวคาโดถึงอร่อย ผลไม้อร่อยดี อันนี้มาถึงเส้นเก่า วงเวียน
ไปทางไหน
ไปซ้าย
รู้สึกว่าซ้ายหรือตรงไป ซ้ายเนาะ
ค่ะ
ซ้าย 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 โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง ขวา ขวา ขวานะ ซ้าย ไปซ้าย เออ โอ้ จริงแล้วตลาดจะอี้ก็ดีนะ ตลาดหน้าโรงเรียนปัว โรงเรียนปัว ผ่านหน้าโรงเรียนปัวแล้วก็ตรงไป
ว่าสาวปัวสวยนะคะ
นี่ไง
ใช่
ถึงแล้วสองข้างทาง
เข้าทางไหนนะ
จำได้ว่ามันอยู่ทางนี้แหละ ซ้ายมือนี่แหละ วันนั้นเขาติดป้ายว่าปิด
อันนี้ค่ะ ทางรั้วสีแดงนี่
เออ เข้าไป ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้ โรงบ่มคาเฟ่ โอ้ย วันนี้มีเจ้ามือจ้า
สองหน้าเจ้ามือ